รวมตัวละครสามก๊กชื่อไทย วุยก๊ก เคาถู เตียวเลี้ยว เตียวคับ ซีหลง แฮหัวเอียน สุมาอี้ แฮหัวตุ้น เตียนอุย โจวเหยิน เอี้ยนสี โจวผี โจวโฉ จกก๊ก ม้าเฉียว บังทอง อุยเอียน หองตง กวนเป๋ง จูล่ง เตียวหุย กวนอู ขงเบ้ง เย่อิง เล่าปี่ ง่อก๊ก ลิบอง จิวยี่ จิวท่าย ไทสูจู้ เสี่ยวเกี้ยว ซุนซ่างเซียง ซุนกวน ซุนเซ็ก ลกซุน เล่งทอง อุยก๋าย กำเหลง ซุนเกียน ไร้สังกัด อ้วนเสี้ยว เตียวก๊ก ตั๋งโต๊ะ เตียวเซียน ลิโป้ ฮือฮา